เตียงคิดมากกว่าแม่
เอามาค่ะมาแล้ว หญิงหญิงมาค่ะหญิง มานั่งค่ะ
คนต้องไปซื้อสายไฟไหมเพื่อน เจ๊สายไฟใหม่
นั่งเลยเจ้า นั่งใจบัตร จะไปนั่งไกล
มาเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระนะครับเอาทีมงานน้องๆแดนเซอร์เดี๋ยวส่วนทีมผู้อยู่เบื้องหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวทำงานหน่อยถ้ายังไม่เสร็จ
เดือดครับ
โอ้ยเมื่อย
แน่แน่ อธิบายพลาดแล้ว
คนที่เห็นนั้นลกมาเด้อ
ว่าวันที่สองไอ้สร้างหน่อยว่าเบิ่งกันแป๊บให้ดูลิงก์ให้ได้เลยแล้วก็ซื้อน้ำมันให้ดูลิงก์ให้เขาเนี่ย แกนเกาะกลางบ้านผือ
ถ่ายคลิปคนเดียว
ครับ
เออบ่ได้
ครับมันนี่
เอฟเอฟบีซีเรียนแบบไหน
เราจะไปเป็น ตุ๊กตาบาร์บี้ให้เรา สวยๆยิ้มเอ็กซ์ค่ะยิ้มใส่กล่อง
แม่ซื้อกู
หมอมารถ มันซื้อของหมอนั่นแหละ
ยิ้มใส่กล่อง ใส่ตาปิ้งปิ้ง
ซื้อตั๋วเครื่องบินมาแปดหมื่น
ไปแก้มไปทายต้องกันมาเลยพอจิตาพอลุงคัดไล่ของมันได้เด้
โอ้
ญาติของปาว่านไปเมื่อเลยครับคุณได้ไปไปเลย
ตายตายจะถูก
มวนเลยเลยกินเลย
โอ้ยพ่อเอาไปไล่ปลาหนึ่งเอาไปบดวงค่ะ
โอ้ย
เอาอาน้ำบ่
เอาดอกอามาเดียวน่ะ นอนตื่นสายๆมาเพื่อนจะเถีย
เออ
นอน
เออบ่บังจะขวางเนาะเขาไปกินเขาจะมาเรียกว่าจะขวางกับพระตื่นกันละอยู่เฮียนน่ะนะ
ทุกคนนะครับ เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ
ทำไม
กราบสาม
มันห้องแห้งโพดถือว่าถือมันก็ห้องแห้ง
ไหว้พระ
ไหวพาสักคนจะเผาท้ายลูกไหล
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ละตัวการกวนหมู พี่น้องเอ้ย
ฮะ
มึนขนาด
นึกได้ รับอะไรมือ
คนไหนเล่นเพลงผมอ่าที่ว่าหนึ่งร้อยบาทมาเอาเลยครับ คนไหนที่เล่น TikTok เพลงน้องสองเบานะครับเพื่อนบอกว่า กับผมได้เลยคนละหนึ่งร้อยบาทเอาหลักฐานมา เออที่เล่น TikTok ให้น้องสองเมานะครับ เพราะว่าแจกคนละร้อยบาทสำหรับคนที่เล่น
ทั้งสอง
ใช้แผ่นเสียงอยู่ที่
คุณแม่พี่มอสมาครับสวัสดีครับเอ้ยไม่กำลังใจลูกชาย
แอลเลยครับ แม่พี่มอสครับ
แม่
คุณแม่ดอกรักดวงมาลา
บ่ไกลบ้าน เมียนครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลกำลังมา
เอาคือไปหลุดอยู่เนี่ย
<laughs>
เอาไม่ดีเลยล่ะคือเท่คือสิ่งเหรอวะ
สวัสดีค่ะพระเอก
เป็นเพื่อนในเฟซ
เออแล้ว
เธอบ่ได้ไปเห็นหยังกับเขาเธอไปเอาหยัง
มื้อนี้มาไหนครับมื้อนี้
จ้ะ
มื้อนี้มาเรียนบ่มา
มื้อนี้มา
แม่สวัสดีครับโอ้ยมาเป็นผู้ใดเอ้ยใส่หมวกละจื้อบ่ได้
อัน เอาอลิสมาส่ง
เออ
<laughs> เมื่อคืนอลิสไปนอนบ้าน
มายามลูกยามหลาน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
พี่สาวน้องมอด
พี่สาวน้องวัด
เอื้อยเอื้อยเอื้อย
เอ้ย
ฝากเพลงใหม่ในเด้อ
เอื้อยจานอนเว้ย
ผู้ใดคนติดตามหลายๆนั่น
เพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยล่าสุดครับผลงานเพลง
อ่าฟ้าผ่ากลางใจ
ฟ้าผ่ากลางใจ
ฟ้าผ่ากลางใจ
จากของค่ายท็อปไลน์นะคะ
แม่มาอยู่ใกล้บ้าน
ดอกรักดวงมาลา
ใกล้ใกล้หาสิบกิโลนึง
วันนี้ยโส
ก็เลยแวบมา แม่กับเบียกมาหลาย
คุณแม่มาให้กำลังใจลูกชายมีอ่านมิกนะครับ
แม่นค่ะ อันเมื่อนอนบ้านได้เว้าน้ำหานาทีนี่ล่ะ
ตอนนี้
มาเดี๋ยวไอ้โจมาเลย
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้เอาหยอดวิวไปดีได้ล่ะของเย่
แม่นบอค่ะฝากแน่ฝากบอลน้ำแน่
เออโอ้ครับสุดยอดสุดยอด
ฝากทีมงานน้ำนะคะซิงเกิลใหม่
เพลงใหม่มื้อนี้ก็ได้โทรหาพ่ออยู่โทรหาพ่อวิชัยนายหักทวีชัย ครับพันธมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อพระผู้ใจบุญ
ถ้าคิดยังไงเอาเพลงทางน้องหรือสองเมามาลอง
เอาบ่ได้หาน้องสองเมาเด้
โอ้น้องเลย ฮะเอาจังเมา
ที่คิดไว้ฮอตเพลงใหญ่บ่เด้หางน้องตอนเมาอย่างที่
แม่นบ่
คิดไว้อยู่เด้แต่ว่าเดี๋ยวมันเมาหลายบ่ตอนนี้ คนสินอกก่อน
มันหลายมันหลายเมาแม่นบ่
นี่ได้มาออกก็สิมีแต่เมาเมาเมาอย่างเดียวนะใครสาวน้อยนะ
มันหลายเมามันหลายเมา
แมนครับ
จ้ะ
พ่อเลยว่าอยากร้องเพลงอะไรในค่ายท็อปไลน์ร้องได้เลย
จัดได้เลย
จัดได้เลยพอเฮากัดเพลงไข่แล้วเพิ่นอีรีคอร์ดทุกเพลง
อืม
เฮาก็ให้ท่านในห่างเพิ่น ไปแบบว่าโดยบ่ได้จังคือกัน
แม่
ใจวัดใจคือกัน
ดูแลกัน
ครับให้ดูแลกันเกี่ยวกับเพิ่นคลิกสิทธิ์ไอ้คาราโอเกะอย่างต่างๆไหมเพิ่นไปจัดกันแมนครับสุดยอด
ค่ะมันก็บ่ได้คิดนำ หมู่เฮาก็ร้องเต็มที่เพราะว่าเพลงทำลายหลายอยู่แล้ว
แมนครับ โอ้สุดยอดต้นแบบต้นฉบับวงการก็ คิดพ่อฉะนั้นเสียงอีสานดังๆแมนเบิดเนาะ
แม่นแม่น
ไอ้ศักดิ์ผู้เวียงแดงจิตรกร
ช่วงนั้น
สายันนิรันดรเนี่ยช่วงโอ้ยมาหมดเอี้ยเมื่อนั้นแมนหมดเลยช่วงนั้นน่ะ
ได้เกือบทุกเบอร์ค่ะ แม่น
อืม พอยังเสริมพุทธเมื่อนั้นแมนหมดแล้ว เอ้า
แซ่บ
เหี้ยมาโดนแล้ววัน
อันสักพักค่อยดีเห็นประชุมอยู่
โอ้
อันว่าสิเอาอีนี่หน่อย มาให้ออแม่มาออมาสวัสดีค่ะ
ฮะ แม่เอ้ยคือหน้าตาใส่ได้หุ่นสุยซุน
ห่วยหน่วยการมันโอเคอยู่
ใส่ได้
หนามัน
เด้
อ่ะ
คือฝรั่งอีกแท้บัดนี้
ฟังเสียง
อืมอืมอืมเดี๋ยวจะไปแจกเงินลอยเพิ่นก่อน มาเดี๋ยวเงินอยู่ใส่เงินเงินเจ้าภาพออกมาให้มึงขึ้นอยู่ใส่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเน็ตเดี๋ยวเน็ตมันจะล่ม เน็ตมันจะล่มแล้วเนี่ย แม่หยางเน็ตมันจะล่มเลยพ่อ หากินง่ายใช่ปะ
เพราะหวังเล่น TikTok อ่ะ เพราะหวังเล่น TikTok ไหม
พอหวังนะ ขนาดนี้เมียเลยพ่อมึงเหรอ
ย่ำจะได้ไงเอาหายได้ แม่ยังแม่น้อยแม่ยังโอ้เดี๋ยวโอ้เยวันที่สองเนี่ยฝากพี่น้องนะวันที่สองเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าวันที่สองเก้าโมงเช้าก็ได้แค่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวขึ้นอยู่
ฝากพี่น้องนะครับวันที่สอง
นี่ดิอยู่นี่ก็เห็นอยู่นี่ดิ
เมื่อกี้กับปามนาดแม่ปา หมดไหม
โอ้ยอดวิวไปหลายเลยเนี่ยอาจารย์สร้างไปจนแช่เนาะ
มีเวลาว่างก็อยากให้อยากแน่มาเลย
เออเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิดไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อยากเมากันแหละ เออ
โอ้ยเหลือที่เดียวทำงานมาตัว เดี๋ยวจะให้ร้องห้าบาทห้าสิบ
ขอขอฉากกับอามาเดียวด้วย เอาอีกอามาเดียวเก้าละ
จ้า โอ้หากินง่ายพูด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาเงินเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพ่อเดี๋ยวกันอยู่
ได้ครับพี่ตันมาเบิ่งตัวอย่างหน่อยนะ
โอ้ยอ่อนอ่อนเกินกูเลย
บังตาเป็นสั้น บอก เอาพี่น้องพิมพ์มาหักน้องสองเมาในช่องนู้นตอกเนาะ มันคนละอย่างของ ว่าไอ้ว่านี่นี่ เออ
ตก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 
ใส่ละของพ่อวังอ่ะ
เอ้ยพ่อวัง
ใส่เปิดของพ่อวังไอ้เบิ้งเนี้ย ใส่ไม่รู้
พ่อวังกันเลย แต่เสียดายครับ ว่าได้ขึ้นไปไทยเอ็มวีทึ่งผาสนามได
บ่ได้บ่ได้แปลง
ทางอุทยานบ่อนุญาต เมาดูเมาดู เมาลองเมาดูเมาเป็นเมาตอนอกหัก ให้คนมากินเหล้าเมาตอนเริ่มหักไป เออแม่แนว คนมากินเหล้าเมา
คนติดตามเลย
ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใช้ยิ่งเดือนนะ
มาแล้วครับวันนี้ ใครเอาเพลงหักน้องสองเมาไปเล่นติ๊กต็อกครับบอสโจแจกเลยครับหลังเวทีสาวน้อยครับ ไหนล่ะ เอาทั้งเอียงเนี่ย เอาแม่นเบิร์ตติเนี่ย
แม่นแล้ว
อันนั้นประชุมบ่
ตากับยายมา
สวัสดีครับ เอา
ข่าวกันเลยเนี่ย
ขอหันกล้องมาต้องหันกล้องมานี่เออ ไม่เป็นไรอามาบ่ต้องทายบ่ต้องทาย
ที่นี่นะครับเพราะที่นี่ก็คือมันสามารถต่อยอดได้หลาย